โอเคค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ก็ปอนะคะจากกลุ่มแมลงปออาสานะคะ วันนี้ค่ะปอก็จะมา แนะนำโปรเจกต์ใหม่นะคะที่ เพื่อนของปอนะคะกำลังทำอยู่นะคะ นั่นก็คือโครงการนะคะ อ่านให้ฟังนะนะคะของคุณโยชิมินะคะ ประธานมูลนิธินะคะ หนอนหนังสือนะคะ ซึ่งโยชิมิเนี่ยนะคะเป็นคนตาบอดที่สร้างห้องสมุดให้กับคนตาดีนะคะ ประวัติโยนี่เจ๋งมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังประวัติโยนะคะ ไปฟังได้ในคลิปที่ทำไว้ให้ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งโยเองเนี่ยเป็นบุคคลที่ ได้รับนะคะเป็น บุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะในรายการคนค้นคน แล้วก็ได้ขึ้นงาน TED Talk ด้วยนะคะ ก็ไปหาอ่านประวัติโยได้นะคะ ก็สำหรับโยเนี่ยโยทำมูลนิธิหนอนหนังสือเนี่ยก็มี passion เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อในเรื่องของการอ่านนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อ่านให้ฟังด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะโครงการใหม่ของโยก็คือชื่อว่าอ่านให้ฟังนะนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้เราใช้เวลานะคะ กับคนที่เรารักอะค่ะ อ่านหนังสือให้เขาฟังนะคะ โดยโยเองเนี่ยโยก็เริ่มจากการ อ่านเนี่ยให้หลานๆเขาฟังนะคะ แล้วก็ส่วนปอนะคะ เดี๋ยวปอก็จะอ่านหนังสือเนี่ยให้โยฟังนะคะ ให้ติดแฮชแท็กว่าอ่านให้ฟังนะ แล้วก็ติดแฮชแท็กอีกอันหนึ่งว่ามูลนิธิหนอนหนังสือนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นไว้ตรงใต้คลิปไว้ข้างล่างให้นะคะ คลิปพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวปอจะรวบรวมนะคะ แล้วก็ให้กับ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ตาบอดนะคะ ก็สามารถมาฟังได้นะคะ ก็คือว่าอันนี้ค่ะ คุณอ่านนะคะ เพื่อคนที่คุณรักด้วย แล้วก็น้องๆคนที่ตาบอดเนี่ย ก็สามารถมาฟังสิ่งที่เราอ่านได้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็มาร่วมกันได้นะคะ กับโครงการอ่านให้ฟังนะนะคะ โดยมูลนิธิหนอนหนังสือค่ะ